อ่ะครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง สู้คนนะครับ อ่ะมื้อนี้แอดจะพาไป อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะกำลังรอคอยกันถามหากันเยอะนะพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะมื้อนี้มา แอดจะให้หน่วยบนนะครับ หน่วยบนนะครับแอดออกคลิปไปแล้วนะครับสิบบนนะครับวันนี้มาเอาหน่วยบนไปประกบกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะของวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งนะครับ กุมภาพันธ์นะครับ อ่ะกุมภาพันธ์นะครับเด้อ กุมภาพันธ์นะครับ สองห้า อ่ะสองห้า หกเจ็ดนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ อ่ะนะครับ หน่วยบนเด้อพี่น้อง เอฟ ซี วัดที่นี่หน่วยบนมาแล้วครับมาแล้ว ที่พี่น้องซี่ถามหากันรอคอยกันนะครับ นะครับหน่วยบนนะครับ อ่ะ หลังจากแอดออกคลิป สิบบนไปแล้วนะครับเมื่อนี้มาเอาหน่วยไปประกบกันนะครับ ไปประกบกันหาหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับอาจจะโชคมัน รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับส่วนเลขสามตัวแอดก็เคยได้ออกคลิปไปคลิปหนึ่งแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะจวดจัดฟาดบึ้มไปเลยพี่น้อง เอาแอดจะตั้ง อ่ะจะตั้งแบบเอาสูตรง่ายๆนะพี่น้องสูตรนี้ก็เดินดีไม่ใช่ย่อยนะครับพี่น้อง เอาจักหนึ่งสองสามสี่ เอาจักหางวดรถพี่น้อง เอฟ ซี หางวดรถนะครับ เอาตั้งแต่งวดประจำวันที่สิบหก นะฮะวันที่สิบหก มานะครับ วันที่สิบหก ของงวดที่ออก เก้าเก้าศูนย์นะครับงวดที่เก้าเก้าศูนย์เอามาตั้งกันได้นะครับพี่น้อง ไปกันจวดจัดเลยครับ ห้า ห้า เจ็ดนะครับ อ่ะเก้าเก้าศูนย์นะครับ ถึงงวดนั้นนะครับข้างล่างออกนะครับ หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งสี่ งวดต่อมานะครับงวดต่อมา สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้าเจ็ดนะครับ ข้างล่างออกเก้าหนึ่งนะครับ ต่อหางวดเด้อพี่น้องหางวดเพราะว่าสูตรนี้เฮ็ดง่ายๆนะพี่น้องที่ได้ตั้งหลายจักหน่อยหนึ่งนะครับ งวดต่อมาสาม ห้าหก เจ็ด ห้าเจ็ดนะครับ ข้างล่างออกแปดห้านะครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับ หก สอง ห้า ห้าสี่สี่นะครับ ข้างล่างออกแปดเก้านะครับ แปดเก้างวดล่าสุดนะครับงวดที่ออกวันที่ อ่าสิบเจ็ดที่ผ่านมากันนะครับ สิบเจ็ดที่ผ่านมากันเมืองหนึ่งหันนะครับ หนึ่ง ศูนย์ ห้านะครับ เก้าเจ็ด เก้านะครับข้างล่างออกหกหนึ่งนะครับ นะครับข้างล่างออกหกหนึ่งอ่ะมาตั้งกันเลยพี่น้อง เอฟ ซี มาไปกันเลยนะครับ อ่ะบวกลบคูณหารช่วยกันนะพี่น้องเด้ออ่ะเดี๋ยวอาจจะ บวกลบคูณหารนะครับ นะครับ บวกสูตรนี้เอาหลักแสนบวกกันเท่านั้นนะครับพี่น้องพี่บวกกันง่ายๆนะครับนะบวกกันง่ายๆ นะครับ หลักแสนบวกกันหนึ่งครั้งนะครับบวกกันหนึ่งครั้งเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ อ่า แล้วก็บวก หนึ่งนะครับ คงที่นะครับ อ่าคงที่นะครับเท่านี้นะพี่น้อง เอฟ ซี ง่ายๆนะครับ แบบบวกกันง่ายๆนะครับ สูตรนี้เดินดีนะครับเดินดีมาก อ่ะก่อน พี่น้องจะไปเบิ้งนะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ้งกันนะครับ เดินมาตลอดนะครับหลักหน่วยนะครับมาผิดอยู่ อ่าผิดอยู่สองงวดนะครับผิดอยู่สองงวดเท่านั้นนะครับสิบงวดนะครับผิดอยู่สองงวดนะครับจากนั้นเข้ามาตลอดนะครับเข้ามาตลอดเลยนะครับอ่ะฉะนั้นแล้วมาเบิ่งกันนะครับ เอสจะให้ไปกันเลยพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เอามาบวกกันนะครับมาบวกกัน บวกกันง่ายๆนะครับ ห้า บวกหนึ่งครั้งได้ห้าแล้วก็มาบวกหนึ่งคงที่นะครับ ได้หกนะครับ หกเพิ่มแต้มเป็นเจ็ดนะครับ เพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะครับ เป็นแปดนะครับ นะครับหกเจ็ดแปดเด้อพี่น้องอ่ะหกเจ็ดแปดนะครับ อันนี้มีแต่เพิ่มแต้มด้วยพี่น้องบ่มีลดนะครับมีแต่เพิ่มแต้มนะครับ ผลปรากฏว่านะครับมาหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนะครับเด้อหลักหน่วยนะครับ มาที่เจ็ดนะครับเห็นไหมครับมาที่เจ็ด สูตรนี้ง่ายๆนะพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะ เอาไปเฮ็ดกันนะครับ งวดต่อมานะครับงวดต่อมานะครับ งวดต่อมาสอง อ่า เอาหลักแสนเอาหลักแสนนะครับสองบวกหนึ่งคงที่นะครับได้สาม นะครับ สามสี่เพิ่มแต้มเป็นเพิ่มอีกสองแต้มนะครับสามสี่ห้านะครับ สามสี่ห้านะครับ ผลปรากฏว่านะครับ งวดนี้บ่มานะครับงวดนี้บ่มานะครับมา หลักหน่วยนะครับเอามาหลักสิบนะครับงวดนี้นะครับผิดนะครับ มาหลักสิบนะครับถือว่าผิดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาหลักสิบห้านะครับถือว่าผิดนะครับ เนี่ยครับผิดไปหนึ่งงวดนะครับผิดไปหนึ่งงวดนะครับ พี่น้องเข้าใจนะครับเนาะคำว่าคงที่พี่น้อง เอฟ ซี อย่าลืมบวกเด้อพี่น้องบวกคงที่นำนะครับ อาหวดต่อมานะครับ สามบวกหนึ่งคงที่นะครับได้สี่นะครับ ใส่ไปนะครับสี่เพิ่มอีกนับเพิ่มไปอีกสองแต้มนะครับสาม อ่าสี่ ห้าหกนะครับเพิ่มไปสองแต้มเด้อพี่น้องเด้อ เอาสามตัวรถพี่น้อง เอฟ ซี ผลปรากฏว่านะครับ งวดที่ออกห้าสี่สี่นะครับมาที่สี่หลักหน่วยนะครับเห็นไหมครับ นะครับมาที่สี่หลักหน่วยนะครับ มาหอดหลักสิบพร้อมพี่น้อง เอฟ ซี นะครับแต่แอดคัดเอาแต่หลักหน่วยนะครับ โมเมนว่า ซีซีก็มามาครับซีซีทั้งหลักหน่วยหลักสิบแต่ว่าแอดเป็นสูตรหลัก หน่วยบนนะครับ หลักหน่วยบนเด้อ นะครับ อ่ะงวดต่อมานะครับงวดต่อมา งวดต่อมา หก บวกหนึ่งคงที่นะครับหกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ดมันว่าพี่น้อง เอฟ ซี เจ็ดเพิ่มไปอีกสองแต้มนะครับเจ็ด แปด เก้านะครับเจ็ดแปดเก้านะครับ สูตรง่ายๆนะพี่น้อง เอฟ ซี เฮ็ดกันนะครับ ผลปรากฏว่านะครับ มาที่เก้านะครับมาที่เก้านะครับหลัก หน่วยบนเด้อ หลักหน่วยบนมาที่เก้านะครับ เจ็ดหันเจ็ดหันมาหลักสิบกยามันขอให้มาหลักหน่วย นะครับขอให้มาหลักหน่วยบนนะครับก็โอเคแล้วนะครับ งวดล่าสุดนะครับงวดล่าสุดงวดนี้จะมา กันบ่พี่น้อง เอฟ ซี อ่ะมาเบิ่งกันนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งคงที่นะครับหนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สองแต้มมันบ่พี่น้อง เอฟ ซี ใส่สองลงไปนะครับ สองนับเพิ่มอีกนะครับนับเพิ่มอีกสองแต้ม นับเพิ่มอีกนะครับเป็นสาม สามนับเพิ่มอีกเป็นสี่นะครับ เห็นไหมครับ สองสามสี่นะครับมาหนึ่งตัวแท้นะครับ มาหนึ่งตัวนะครับสองสามสี่นะครับ เอา หน่วยบนนะครับหน่วยบนเด่นนะครับเด่นสองสามสี่งวดนี้นะครับเฉพาะหลักหน่วยเด้อพี่น้องเด้อไปสิบ อันถือว่าผิดนะครับไปหลักสิบถือว่าผิดเพราะว่า เป็นหลักหน่วยนะครับหน่วยนะครับอ่ะ เด่นนะครับ หน่วยบนนะครับ หน่วยบน นะครับเน้นเด่นหน่วยบนก็คือตัวนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี สองสามสี่นะครับสองสามสี่นะครับงวดนี้ สอง สาม สี่นะครับสองสามสี่มาหนึ่งตัวนะครับ อ่ะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาไปจับกันงวดที่แล้วแอดให้วิ่ง อ่าสิบบนนะครับสิบบนไปแล้วให้พี่น้องเอาสิบบนมาประกบกับหน่วยล่างอ่าหน่วยบนนะครับหน่วยบนบ่หน่วยล่างนะครับเด้อ อ่ะหน่วยบนนะครับ อ่ะฉะนั้น พี่น้อง เอฟ ซี ครับ เด่นหน่วยบนนะครับเฉพาะหน่วยบนสองสามสี่ อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี เอาไปจวดจัดกันเอาใส่โลโก้จักหน่อยนะพี่น้องนะ ใส่โลโก้กันนะครับ ของพ่อแหล่นะครับ พ่อแหล่คนนอนหน้าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นอนหน้าอยู่คนเดียวนะครับ นอนหน้าคนเดียวนะครับ โฉดเด้อพี่น้องโฉดนะครับ อ่ะอยู่ผู้เดียวนะครับ เอาแคปหน้าจอกันเอาไว้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาแล้วครับหน่วยบนนะครับหน่วยบน เด่นงวดนี้สองสามสี่นะครับ สองสามสี่ เอาสิบบนนะครับมาประกบกันได้เลยจวดจัดไปหาหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับเอา จะเข้าจะลดขึ้นอยู่ที่สูตรด้วยพี่น้องเด้อสูตรพาไป ก็ขึ้นอยู่ที่สูตรจะเข้านะครับ